สวัสดีค่ะ คุณขา
สวัสดีครับคุณป้อม
อ้าวเทพไม้ด่างทำไมมาอยู่ปากช่องคะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้วันนี้วันนี้วันนี้มันเป็นงานเปิดตลาดนะครับต้นไม้ปากช่องโคราชเนาะ
ครับค่ะ
ซึ่งเป็นตลาดที่น้องสุดที่เลิฟของผมเป็นคนเปิดวันนี้ผมเดินทางมา
<laughs> คุณก็เลยมา
ผมเดินทางมาร้อยหกสิบโลนะเพื่องาน้นี้นะ
โอ ยน่ารักอ่านะคะ
วันนี้ก็เลยแบบไหนๆเราก็มาเนาะมาไลฟ์สดมาเปิดตลาดแล้วก็เลยเอาต้นไม้มาแบ่งปัน
ครับ ครับผม เอามาแจมกับเขาด้วยเนาะนี่นะคะท่านผู้ชม
อ่า วันนี้นะครับโปรโปรเปิดตลาดนะผม
นะ
เราไม่มามือเปล่านะคะท่านผู้ชม
โอ้ยเยอะมากคุณขา
เราเอาของติดไม้ติดมือมาฝากนะคะ
นี่นะคะท่านผู้ชมขาสามทุ่มนิดๆนะคะ เรามาจัดโปรโมชั่น
อ่า
เปิดตลาดปากช่องกันดีกว่า
วัน วันนี้โปรนะครับเปิดตลาดของน้องจอเจ๋งนะครับ
อ่าเชิญค่ะ นะจอเจ๋งนะ
นี่นะตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเอาออกบ้านนะ
นี่นะคะ อันนี้คือ
คือบอนช้างลากด่างโหดๆขาวๆแบบนี้เลย
นะ โอ้ ค่ะพี่เทพ
ตัวนี้นะครับวันนี้ปกติที่มันอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
เนาะ
วันนี้โปรตลาดแตกเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย จัดส่งฟรีครับ
โอ้โหหนึ่งพันห้าร้อยค่ะ นี่นะคะตัวแรกค่ะ
นี่นะ นี่นะนี่นะ
นี่นะคะ นี
นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เนาะตัวนี้ซึ่งซึ่งผมอ่ะเพิ่งทำราคาที่หน้าช่องตัวเองมา
่ ค่ะ
สี่พันเก้าร้อย
ครับ
วันนี้เดี๋ยวโปรตลาดน้องจอเจ๋งนะเอาไปนะครับ
ครับ
สี่พัน บาท
โอ้โหสี่พันบาทนะคะ
นี่นะผมดูความนี่นะชมพูนะเห็นชมพูไหม
นี่นะคะเดี๋ยวซูมลายให้ นี่นะคะ
ลายอย่างนี้เลยนะแบบบอกเลยว่าตัวเนี้ยสุดแน่นอนครับ
อืม
กับตัวนี้เนาะตัวเนี้ยซึ่งความแบบความใหญ่นะ
ค่ะ
แล้วก็ความแบบเป็นม่วงแล้วเนาะเป็นความเป็นม่วงเลยนะ
อืม ค่ะ
คือด่างด่างแบบเปิดมานี่นะสวยแล้วนะ
นี่ค่ะ ดังโหดจังเลยอ่ะพี่เทพ
หน้าช่องตัวเองยังสี่เก้านะวันนี้
ค่ะ
ผมขอ สี่พันสองร้อย ครับ
โอ้ย ราคานะคะ ราคาเปิดตลาดให้จอเจ๋งนะวันนี้นะ
สี่พันสองร้อย
เราอยู่ปากช่องกันนะ
บาทพอสี่
แล้วเราก็หยิบไม้นะคะ มาด้วยนะ
อ่ากับตัวนี้
อ่ามาดูกันตัวนี้นะคะนี่นะคะ
ตัวนี้นะครับเป็นฟิโลนะครับนี่นะ
ฟิโลหูช้างด่างนะคะ
ใบเริ่มแบบความด่างเริ่มไปแบบแจ่มๆแล้วนะ
เนาะนี่นะคะพี่เทพให้เท่าไหร่ตัวนี้
ก็ เคยขายอยู่พันร้อยวันนี้นะครับเอาไปแปดร้อยผมส่งให้ฟรี
นะ โอ้โห ราคาดีมากเลยนะคะ
แปดร้อยพอแปดร้อยพอ
ดูดิลูกหลานมานั่งเชียร์
อ่า
<laughs> มานั่งเชียร์ลุงเทพขายของกัน
นี่ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้
นะคะ นี่นะคะ
นี่นะนี่เนี่ยใบล่าสุดนะครับลายแบบนี้แล้วนะ
นี่ ค่ะ
วันนี้นะครับปกติมันอยู่พันหนึ่งวันนี้เอาไป
ค่ะ
เอาไปแปดร้อย
โอ้โห สุดยอด ตบมือให้ลุงเทพหน่อยแล้ว เด็กๆ ตบมือหน่อย <laughs> มาเชียร์ลุง
กับช้าง
มาเชียร์ลุง
ช้างเหลืองนะ
อ่า
คือหน้าช่องตัวเองยังสี่ร้อยเก้าสิบอยู่นะวันนี้เอาไปสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี
แล้วเกิดอะไรขึ้น โอ้โห
นี่นะครับสองนะ
เด็ดจริง เด็ดจริงนะคะ
สองนะนี่
ดูสิ อ่ะ ให้ดูนะคะ
อ่า ตัวนี้ตัวนี้เล็กลงมานะครับเอาไปที่ สามร้อยส่งฟรี
อ่า
ช้ำน้ำหน่อยนะคะ
นะคะ
นี่นะแบบโหยลายแบบลายแชมเปี้ยนนะ
นะนี่นะคะ
เอาไปสามร้อยส่งฟรี
สามร้อยนะคะ ราคาดีมากนะคะ
อ่ะเดี๋ยวผมยกทั้งกระบะเลย
โอ้โห
นี่ ปกตินะอยู่สองร้อยเก้าสิบนะวันนี้เอาไป
ค่ะ
สองร้อย
สองร้อยห้าสิบทั้งหมดเลย
โอ้โห
เอาสองร้อยห้าสิบไปส่งฟรีป่ะ
สองร้อยห้าสิบค่ะจันขาว
เออส่งฟรีส่งฟรีส่งฟรี
ส่งฟรีไปส่งฟรีไป
ค่ะ
ส่งฟรีไป
ส่งฟรีไป
อุ้ยมันไซส์ใหญ่แล้วนะพี่อ้อม
อ่ะค่ะค่ะเดี๋ยวให้จัดให้ค่ะจัดให้
โอ้ยวันนี้วันนี้ต้อง วันนี้ครูป้อมต้องใช้ชื่อโปรนะ
จักราชมาเองจักราชมาเอง
โปรตลาดแตก
อ่าโปรเปิดเปิดเปิดตลาดปากช่องนะคะ
เนี่ย
อันนี้ไปพันสองพอ
วันนี้
เออ
พันสองพอ
หน้าช่องตัวเองนะ
พันห้า
พันพันห้า
พันพันห้าพันหกนะ
หน้าช่องครูพันสอง
เอาไปพันสองพันสอง
พันสอง
ส่งให้ด้วย
เออ โอ้โหพี่เทพนี่ป๋ามากเลยนะ
อ่ะ เอาไปเอาไปร้อยสี่สิบบาทส่งฟรี
โอ้โห
นี่นะ
เกิดอ้าวแล้วยังไงใครจะแพ็คของดีๆใคร
ตายตายตาย หลังแอนแน่
คือ
จะแพ็คของ
ใคร
นั่นนั่นมาฐานนั่นไง
อ่าอ่า
เอานั่นกัน
อ่าอ่าอ่านี่นะ
โอ้โห
แพ็คลังแอนแน่
นี่นะนี่นะ
เออเกิด
ออดิบ
อ่าอ่า
อะไรขึ้นไปดูฮะไป
ออดิบ ออดิบออดิบ
ออดิบออดิบนะเอาไป
ดูฮะ อ่าออดิบครับ
เอาไปแปดสิบบาทส่งฟรี
พี่เทพไหวไหม
แปดสิบบาทอ๋อ
พี่แพ็คไหวไหม
แปดสิบบาทส่งฟรีเอาไป
ไม่เป็นไรค่ะปล่อยของปล่อยของของของ
ปล่อยของนะปล่อย
อ่ะ
ล้นบ้านแล้วค่ะปล่อยของ
ของ
แปดสิบบาทนะส่งฟรีนะ
อ่ามา โอ้ยตายแล้วพี่เอ้ย
อ่ากว่าแค่ปกติหน้าร้านเนี่ยผมสองร้อยไม่รวมส่งนะวันนี้
วันให้ฟรีเลยค่ะ
เอาไปร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี
เออ โอ้โห ตายตายตาย
นี่นะครับไม้มงคลชั้นอ่องนะ
มา นี่ฉันออกเลย
กวักใบโพด่างเหลือง
ครับ
ไซส์นี้เอาไปสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี
โอ้โหกระดิ่งไม่มาเนาะพี่อ้อมกระดิ่งอยู่จักรลาด
กระดิ่ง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 
อันนี้อันนี้ใคร เอฟ สองกระถางในไลน์นี้ แถม
กระถางนี้สองสองกระถางนี้แถมเหรอ
เอาไปแถมครับเอาไปแถม
ตายแล้วถึงขนาดไอเลยอ่ะโอ้โหไม่ไหว
อ่ะอโกนิมาอโกนิมาอโกนิมา
มา เชิญฮะ
อโกนิมานะครับอัญมณีสามสี วันนี้เราจะแบบไหลแบบจรวดจรวดนะ
เชิญนะ
พร้อมพร้อมกระถางไปแบบนี้เลยเอาไปสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี
อืมไป
อ้าว
กระถางก็เลยแล้วนะคะกระถาง
อ่ะ ไปเชียร์เลยครับ
เออ
ก็เลยแล้วนะคะ
ไปเชียร์เลยครับเชียร์กันเลยครับเออ
กระถางก็ร้อยยังเลยนะ
ครับผมโอ้โ
อ่ะ
โชคโชค
ห
ไซส์ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะวันนี้โปรตลาดแตกเอาไป
โชค โอ้โห
พันร้อยรวมส่ง
โอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะ
อันนี้นะอยู่หน้าช่องตัวเอง สองพันเก้าร้อย นะวันนี้เอาไป สองพัน รวมส่ง
น่าช่องกูละคำตีเอง
นี่นะนี่นะ สองพัน นะ ชมพูเลยนะชมพูนะ สองพัน รวมส่งไปเลย
โอ้ไม่ไหวราคาคันคอมากเลย เด็กจริงนะคะท่านผู้ชมค่ะดูนะคะ
มามามาตัวนี้อยู่หน้าช่องตัวเองนะ สองพันห้าร้อย นะ
ค่ะ
เอาไป สองพัน วันนี้
โอ้
เอาไป สองพัน
จัดไปค่ะจัดไปจัด
เอาไปสองพันเอาไปสองพัน
โอ
ไปบุญบุ
้
ผม
ญ
เด็ดมากเลยเด็ดมากเลยนะคะเทพไม้ด่างจัดราคาให้แบบหนูหนูอย่าเพิ่ง
มา เดี๋ยวไปลุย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 
เอาประกายดาวประกายดาวมา
ไปลุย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 
อ่า
ประกายดาว
ระวังน้องโดน
ประกายดาวทั้งแถว
ประกายดาวนะครับ
โอ้ยประกายดาวดูค่ะมีเยอะเลยนะคะ
วันนี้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 เอาไปนะครับวันนี้สามร้อยห้าสิบบาทกระถางละสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรี
โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้ากระถาง
ให้เร็วนะคะรายเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะให้เร็วนะคะ
อ่าครับ
นะคะ
สำหรับตัวนี้เนาะมันเป็นบุษราคำนะฟูลมีนต้องบอก
นี่ค่ะ ฟูมินค่ะ
เนื้อเยื่อเลี้ยงโตแน่นอนเพราะว่าเราอนุบาลให้จนรอดแล้ว
อ่านะจ๊ะ
วันนี้ วันนี้จากสี่สิบกระถางตอนนี้เหลือ สามเหลือหก
โอ้ฟูมิน
สี่ร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งครับ
นะคะ
จากสี่สิบกระถางเหลือแค่นี้แล้วนะ
นะ
ใครช้าหมดนะ
ดูหน้าช่องพี่อ้อมพี่เทพได้ด้วยนะคะ ราคาไม้เนี่ย แล้วก็บอกว่าขอโปรเปิดตลาดปากช่องนะคะ
อ่าอุ้ยนี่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 
รายละเอียดต้นไม้ทุกต้นพี่เทพมีนะ แล้วราคาพิเศษเลย
นี่ อันนี้คอมแพคนะอันนี้เป็นคอมแพคนะ
คอมแพคเนาะพี่เนาะ
นี่นะชมพูนะชมพูนะนี่เป็นใบใหม่เนาะด่างยังยังไม่ขึ้นสีดี
ค่ะ อืม
ปกติหน้าช่องตัวเองก็สองพันห้าวันนี้ก็เอาไปสักพันเก้าแล้วกัน
ลดทุกกระถางค่ะ ราคาพิเศษทุกกระถางเลยค่ะ
พันเก้าพันเก้าพันเก้าอุ้ยราคาแบบแสนดี
เนาะ นะ
อ่า
ราคาดีมากเลยอ่ะ
ราคานี้เพื่อน้อง มาเพื่อน้องก็จัดเพื่อน้อง
วันนี้วันนี้วันนี้ราคานี้มันต้องบอกว่าแบบ
นี่จัน
จัดแบบวิ
จันประกายดาวนะคะ
มัน เนี่ย หน้าช่องตัวเองก็อยู่ประมาณสองพันสองนะ
ค่ะ
วันนี้เอาไปสักพันเจ็ดแล้วกันเอาไปพันเจ็ดไปพันเจ็ด
โอ้ยราคาดีมากค่ะท่านผู้ชม
นี่นี่นี่ใบล่าสุดนะความชมพูนะ
ดูนะคะ ดูนะคะ
กอใหญ่ๆนะโคนอวบๆอย่างนี้เลยนะเอาไปพันเจ็ดครับพันเจ็ดส่งฟรี
นะ ครับจันประกายดาวนะคะ
อุ้ยไหลไหลแบบนี้ไหลแบบนี้อาจจะแบบเสียงเหมือนไม่ได้โกรธนะ
ค่ะ <laughs> อ่าตัวนี้ค่ะ
อ่ะ อีพี เอาไปนะครับ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าบาทรวมส่งแต่ถ้าใคร เอฟ หนึ่งกระถางแล้วอันเนี้ยเอาไปห้าสิบบาทพอ
โอ้โห ตาย ราคาดีมากคุณพี่ นะคะ
อ่ะครับไหลเหลืองโอ้โห
ไหลเหลืองจ้าไหล
ไหลเหลืองเนี่ยไหลเหลืองเนี่ยถ้าใคร
นะ
ผมขายอยู่ร้อยสี่สิบบาท
ค่ะ
รวมส่งเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าใคร เอฟ แล้วผมเอาแปดสิบบาทพอ
อ่า นะคะ
ถ้าเป็นกระถางที่สองผมเอาแปดสิบบาทนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
นี่วันนี้วันนี้เดี๋ยวจัดตัว
จริง สุดจริง วันนี้โปรเปิดตลาดปากช่องนะคะ
ตัวนี้ยังไม่เคยออกแทบไม่ออกสู่สายตาเลยนะ
อ่า นี่นะคะ
ตัวนี้เป็นด่างสามสีนะครับไม้ตอนนี้กำลังฟื้น
อ่า
เนื่องจากเจ้าของเก่าเขาดูแลไม่ดีผมก็เลยไปรับมาดูแล
อ๋อ ขอบคุณค่ะวางไว้ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวรถมาใส่
ตัวนี้เอาไปที่
วางไว้ตรงนี้พอ
ด่างแบบนี้เอาไปเอาไปเก้าร้อยพอ
เก้าร้อยนะคะเก้าร้อยนะคะ
เอาไปเก้าร้อยนะ
ดูนะคะ
นี่นะ
สวยๆเลย
นี่นะครับใบล่าสุดนะด่างสามสีนะลายพรางนี้เลยนะครับ
ค่ะ
กับตัวนี้สีหายากอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวนี้เป็น
เอ่อโชคเก้าชั้นด่างมิ้น
มันมิ้นมากเลยนะพี่เทพ สวยจัง
ใช่ครับเป็นมิ้นเลยนะตัวนี้เป็นมิ้นนะ
นะคะ สีออกมิ้นมิ้นมากเลยค่ะ
ก็ หน้าช่องตัวเองอ่ะมันอยู่เก้าร้อย
ค่ะ
วันนี้เอาไปหกร้อยห้าสิบบาท
โอ้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ
นี่นะนี่นะหกร้อยห้าสิบบาทนะ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นที่แบบสายโตขึ้นมานิดนึง
ค่ะ อันนี้จัน จันพี่จัน จันก่อนจัน
เออประกายดาวประกายดาว
เออ เอออ่า
นี่นะผมเรียงเอาไว้ให้นะ
โอ้โห
สามกระถางนี้
ดูนะคะ
เอาไปกระถางละสี่ร้อยผมส่งฟรี
นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้โห
สี่ร้อยผมส่งฟรีนะสี่ร้อยผมส่งฟรีนะ
อุ้ยตายต้นไม้มาจากไหนเนี่ย
อ่า นี่นะคะ
กระถางไม่พอใส่
สำหรับตัวนี้ตัวนี้อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อุ้ย
ค่ะ
ตัวนี้นี่คือนี่นะครับใบล่าสุดหน้าชมพูแล้ว
ตายทำไมมันเยอะอย่างนี้
อ่า
วันนี้เอาไปหกร้อยบาทผมส่งให้ฟรี
ร้อยบาทนะคะ อุ้ยราคาดีมากเลยนะคะ
มา
นี่นะวันนี้วันนี้ตัวนี้ก็ไม่เคยออกบ้านนะผมบอกก่อน
ค่ะ อันนี้คือไวโอลิน
ไวโอลินนะครับไวโอลินน่ะผมอยู่หน้าช่องตัวเองอะพันหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้เอาไปสักแปดร้อยห้าสิบแล้วกัน
แปดร้อยห้าสิบนะคะ
แปดร้อยห้าสิบนะผมรวมส่งนะ
โอ้คุณพี่ราคาดีไปไหน นะเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะอ่ามาดูโชคเก้าชั้นค่ะพี่เทพ
อ่ะอ่ะตัวนี้ ตัวนี้นะนี่โหยฟอร์มสวยๆอย่างนี้เลยนะครับด่างสามสีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าตัวนี้อยู่หน้าช่องตัวเองนะนี่นะราคานะ
นะ อ่านี่ราคาหน้าช่อง
วันนี้เอาไป เอาไปพันถ้วน
หนึ่งพันถ้วนนะคะมาอยู่กับพี่อ้อมใช่ไหมคะ
หนึ่งพันถ้วน ส่งฟรี
โอ้ใช่ค่ะใช่ใช่
อ๋อค่ะค่ะ <laughs> โอเคนะคะอ่ะไหนไหนเนี่ยนี่นี่ของของพี่มีแล้วของป้อมอยู่นี่ <laughs> โอเคโอเคค่ะเชิญค่ะ
นะ ใช่ไหมครับ หนึ่งอ่าหนึ่งพันถ้วนนะครับส่งฟรีส่งฟรีฟรีวันนี้
ค่ะ
โอ้ยตัวนี้สามสีสามสี
นี่นะคะนี่นะคะ
เนี่ยปกติอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับวันนี้เอาไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรี
อืม
ส่งฟรีนะส่งฟรีนะ
นี่นะคะ เออป้อมบอกเลยนะว่าใครนอนดึกโชคดีมากวันนี้นะคะพี่อ้อมก็เรียงเก็บเรียงเก็บแล้วนะคะ
เนี่ยไม้
นะโทรหาพี่อ้อมได้เลยนะ
ไม้มันกำลังจะจะแยกหน่อหรือเปล่าเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นอะไรเอ่ยแยกหน่อใช่ไหมคะ
เอ่อตัวนี้เป็นด่างครีมครับ
ด่างครีมเนาะ
ก็ยังไม่ค่อยมีเอาไปเท่ากันแล้วกันหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อืม ค่ะนี่นะคะ
จัดส่งฟรีนะครับโอ้ยกระถางหนักมาก
อ่าโอเคนะคะ
มีอะไรมาอีกมีอะไรมาอีก
นี่นะคะ
เอาบอลกระดาษไปครับ
บอลกระดาษบอลกระดาษพี่
เอาบอลกระดาษไปไซส์เนี้ยผมขอร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง
อุ้ยราคาดีมาก
ลูก
<laughs>
ไอเนี่ย
โอ้ยตายไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสัญญาณไม่เสถียรแป๊บนึงสัญญาณไม่ค่อยเสถียรแป๊บนึงพี่เทพ
เอาเดลี่เดลี่เดลี่โนมิโนเดลี่โนมิโน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะสัญญาณไม่เสถียรมันก็ มันน่าจะกระตุกอยู่พี่ จึ๊บ สัญญาณมันเหวี่ยงอ่ะพี่เทพแป๊บนึง ตรงนี้ไม่ดีเลยอ่ะทูมูฟอ่ะหมายถึงสัญญาณทูมูฟอ่ะ กระตุกมาก อันนี้คือที่นี่เขาเลิกไวเนาะพี่เนาะ ที่นี่เขาเลิกไวอ่ะ
นะครับ นั่งนั่งเพลินลืมไปนะครับว่านึกว่าเซฟวัน
ใช่ไงถ้าเกิดบ้านเราคือสามทุ่มมันเป็นการเริ่มต้น
โอ้โหกำลังกำลังพีคเลยนะ
<laughs> ใช่สามทุ่มคนกำลังเดินนะแต่ที่นี่สามทุ่มเขาปิดแล้ว อ่ามาดูโดมิโนต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะดูค่ะ
โดมิโนโดมิโนปกติเท่าไหร่แล้วคุณ
โดมิโนมิโนปกติร้อยห้าสิบ
ปกติ
เฮ้ยรวมส่งกันนะ
เฮ้ย
ร้อยห้าสิบขายอยู่ร้อยห้าสิบ
อ่ะก็ร้อยห้าสิบแหละเพราะว่าขอค่าส่ง
เออ
ร้อยห้าสิบก็ร้อยห้าสิบนั่นแหละ
แม่ นะใครนอนดึกนี่วันนี้คือเอฟกระจายเลยนะคะ
เพราะว่ามันมีค่าส่งเนาะ
เนาะโอเคแซนโตค่ะ
อ่ะ จักรพรรดิจักรพรรดิครับ
อุ้ยจักรพรรดิเท่าไหร่คุณ
จักรพรรดิเนี่ยราคาตอนนี้มันอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทวันนี้นะเอาไปเอาไปหกร้อยพวกเอาหกร้อยพอื
ครับ อ ม
อยากขายมากเลยครับ
ตายแล้ว เอฟ ซี เทพไม้ด่าง
อยาก
เขาจะบอกว่าไม่ไม่นี่แล้ว <laughs> เออก็คือเราเราจัดโปรให้วันวันที่พี่เฉงเปิดตลาดนี่แหละ
เขาจะว่าผมไหมเนี่ย ใช่ครับใช่ครับ
นะใครใครเจอคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีไปแล้วกัน นะคะซันโตโซมา
เออซันโตโซมาเนี่ยปกติมันอยู่ร้อยห้าสิบไม่รวมส่งวันนี้เอาไป
ค่ะพี่เทพ
ร้อยห้าสิบส่งฟรี
อ่าโอเคค่ะ
ร้อยห้าสิบส่งฟรีไปเลยนะผมเน้นส่งฟรีนะวันนี้
นะ ส่งฟรีนะคะ
อ่ะเดหลีตัวนี้
มาดูเดลี่ค่ะพี่เทพ
นี่นะสองต้นด่างอย่างนี้โหดๆสวยๆแบบนี้นะ
ค่ะ
เอาไปนะครับสองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบ
รวมส่งให้นะ
โอ้โห
หนักหนักขนาดนี้ค่าส่งน่าจะเก้าสิบบาทอยู่
โอ้โหโอเค
ก็เหลือต้นละร้อย
ค่ะ
นี่นี่นี่โอ้โหแบบ
ดูเลยนะคะ ก้านส้มจ้าฟิโลก้านส้มจ้า
การส้มแบบ ฟอร์มชูชั้นแบบนี้เลยนะครับเอาไป
ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาท
นี่นะคะสองร้อยเก้าสิบนะคะท่านผู้ชม
จัดส่งฟรีนะ จัดส่งฟรีนะ
อือหือ
เดี๋ยวถ้าใครเอากระถางเล็กนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนใส่กระถางไซส์นี้ให้
โอ้โหป่าไปอีกนะคะ
ไม่จะได้ไม่ต้อง
ดูนะคะ
จะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเองครับเดี๋ยวเปลืองดินเปลืองกระถาง
อ่า โอ้น่ารักที่สุดนะคะ
นี่นะครับโอ้โหความจุกความแน่นนะ
โอ้จันจันเสน่ห์จันดำนะคะ
นี่นะ มนตราแห่งความดำนะ
ค่ะ
เอาไปสามร้อยห้าสิบ
โอ้ยราคาดีมากกอใหญ่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่กอใหญ่ๆเลย
รวมส่งนะผมรวมส่งให้ฟรีนะ รวมส่งฟรีนะ
โอ้นี่พัดโบกนะพี่เนาะ
อ่ะ พัดโบกทองครับแน่นๆเลยแน่นๆเลย
นี่นะคะพัดโบกสีทองค่ะ
แน่นๆแบบนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับส่งฟรี
สามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ
เราเน้นส่งฟรีครับวันนี้
โอ้โห เผื่อใครมองภาพไม่ชัดเพราะวันนี้ป้อมบอกเลยว่าสัญญาณเน็ตอ่ะอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่
นะ
ให้ยึดราคาแล้วไปดูรายละเอียดหน้าช่องพี่เทพกับพี่อ้อมได้
คือ
นะคะเนาะ
add ไลน์มาครับแล้วขอรูป
เนาะ ได้ได้
ตอนนั้นรูปมันจะชัดหรือว่าวิดีโอคอลมาเลยจะชัดกว่า
เนาะ เออแบบนั้นก็ดีนะคะ
เพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้านเป็นเน็ตเป็น ไวไฟ มันจะค่อนข้างเสถียรจะแน่นกว่านี้
ใช่ใช่มันจะเสถียร แต่วันนี้จุดที่เราอยู่เนี่ยป้อมใช้ของ True Move มันไม่ค่อยโอเคเลยปกติเราอยู่เซฟวันมันมันชัดแจ๋วเลย
ใช่ครับเพราะว่าปากช่องอ่ะคือพื้นที่เขาเขาเยอะ
เนาะ อ่าใช่ใช่พี่เทพนะคะ
ก็ เอ เอส ก็ยังรวนๆอยู่
พี่อันนี้ยังไม่ได้บอกอันเนี้ย
อ๋ออันนี้พาสตาซินัม
พัตตาสนัมลืมเลย พัตตาสนัม
สวยๆแบบนี้เอาไปร้อยห้าสิบรวมส่งแล้วกัน
โอ้ยราคาดีมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่นะร้อยห้าสิบรวมส่งนะ
นี่นะคะพัตตาสนัม นะโอเค
แข็งแรงทุกต้นนะแข็งแรงทุกต้นนะมีมีแบ่งอยู่สามต้นนะครับตอนนี้
โอเคค่ะ นี่นะคะ
ไอบอนสีนั้นมันหลงมาต้นเดียว
นะอ่ะฝากช่องหน่อยค่ะพี่เทพค่ะ
ครับยังไงนะครับ
ค่ะ
ฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งช่องทางนะครับคือช่อง
ค่ะ
YouTube นะครับเทพไม้ด่างเนาะ
ค่ะ มีเทพไม้ด่างนะคะ
แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับเทพไม้ด่างเหมือนกันส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับของคุณอ้อมคือ
ค่ะ ค่ะพี่เทพ จักรลาด
จักราดการ์เด้นนะครับแล้วก็แฟนเพจ
ค่ะ
Facebook จักราดการ์เด้นเหมือนกันครับ
ค่ะ
เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นะครับ add ไลน์มาหาคุณอ้อมแล้วก็
นี่ค่ะ คนนี้จะเป็นคนรับสายนะคะ พี่อ้อมเองนะคะ
ด้วยนะคะ
ค่ะโอเค
add add ไลน์มาเลยครับแล้วก็ฟาดมาครับออเดอร์ครับอยากโดนฟาดด้วยออเดอร์หนักๆบอกเลย
<laughs> อยากโดนฟาดอ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยแล้วนะคะ
ผมอยากโดนฟาดด้วยออเดอร์หนักๆครับ
ผมอยากผมอยากแพ้ครับ สวัสดีครับ
พรุ่งนี้เด็กหยุดเรียนครับมีคนช่วย
โอเคโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะ ไปเอารถมาค่ะคุณ เดี๋ยวให้รถทยอยออก